สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่านคะสำหรับการเริ่มต้นทำ YouTube นะคะ วันอยากจะฝากให้ทุกคนใส่ใจและลองตรวจสอบช่องของตัวเอง ไม่ว่าเราจะเปิดช่องมานานแค่ไหนแล้วก็ตามนะคะ ปัจจัยหลักที่จะทำให้คนเห็นคลิปของเราหรือเห็นช่อง YouTube ของเราหรือไม่ ระบบจะส่งออกคลิปของเราไปถึงผู้ชมได้มากแค่ไหน ใครจะเห็นคลิปเราบ้าง มันอยู่ตั้งแต่การตั้งค่าช่องและการตั้งค่าคลิปค่ะ วันนี้ฝากให้ดู2 playlist นะคะ ซึ่งวันจัดรูปแบบการจัดทำการตั้งค่าเอาไว้เรียบร้อยแล้วในการตั้งค่าช่องและ 2 การตั้งค่าคลิป ดู2 playlist นี้นะคะ คิดว่าเป็นบทเรียนแล้วทำตาม ถ้าใครอยากได้ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม ติดต่อใน inbox หาวันได้นะคะ